สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุขุสุคน มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่องบ้านนอกสบายลามื้อนี้ ข้าพเจ้ามันจะมา แนะนำเทคนิคในการเอาเฟือง การเอาเฟืองโดยที่แบบบ่จำเป็นต้องได้อุ้มเนาะบางคนก็หอบเอาด้วยมือแบบนี้นะ เฮ็ดให้ตนโตคันคาย เนาะแล้วก็เสี่ยงในการเฮ็ดให้ อ่าพวก คายต่างๆ หรือฝุ่นละอองต่างๆ เข้าปากเข้าดัง แล้วมื้อนี้ข้าพเจ้าจะมา สอนหรือว่าซีแนะนำเนาะ เทคนิคหรือว่าวิธี การที่แบบเอาเฟืองโดยบ่ต้องอุ้ม แล้วก็ได้ไวเนาะ แล้วรับชมคลิปนี้ก็สามารถเอาไปนำใช้ได้เลยโดยเฉพาะช่วงนี้ก็ยามเก็บเกี่ยวเฟืองได้เนาะเอาไว้ให้ งัวควายกิน อ่าในคอกในคลังของเจ้าของ อ่าก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามเนาะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะว่าช่องเราจะมี อ่าคลิปใหม่ๆ มานำเสนอเกี่ยวกับการเกษตร โดยหลักๆก็คือการเลี้ยงงัวเนาะเอาวันนี้เรามาเริ่มกันเลยเนาะ อุปกรณ์แรกเนาะก็คือเขาเอิ้นว่าเราต้องเอาตัวนี้ เนาะ เราต้องมีตัวนี้อ่าเขาเอิ้นว่าไม้ง่าม เนาะไม้ง่าม ก็ยาวนี่ก็สิประมาณ อยู่สองเมตรสี่สิบเนาะก็สิประมาณส่ำนี้ แล้วไม้ง่ามนี้เพราะว่า ข้อดีของไม้ง่ามนี้ หรือว่าสิ่งที่เราต้องเอาไม้ง่ามนี่ก็คือว่าเอาจะเอาส่วน ส่วนปลายไม้ง่ามนี้แทงเข้าเฟืองเนาะ แทงเข้าเฟืองแล้วจะงัด งัดแล้วก็ควนขึ้นเนาะ ควนขึ้นรถไถ เอาขึ้นรถไถแล้วเราจะเอาไปลงอยู่แถวบริเวณห่ม หรือว่าที่เราจะเอาไปอัดเฮ็ดเป็นก้อน เนาะก้อนเฟือง แล้วส่วนไม้งามนี้เราก็หาสะหาเอาอยู่ตามธรรมชาติเนาะ นี่ มาแล้วก็ไฟไฟปลายแหลมๆเพราะเพราะ เพื่อที่จะอ่าแทงเข้าเฟืองหรือว่าฟางเนาะแทงเข้าฟางได้ ง่าย อ่าผู้ใดอยากได้หลายเนาะเราก็เฮ็ดจงไม้งามนี้ เอาไว้ยาวๆเนาะเพราะว่าเทื่อจะชวนเอาเฟืองหรือว่าเอาฟางให้ได้หลายที่สุด หลังจากนั้นเราก็มางัดเนาะนี่ รูปร่างมันจะเป็นแบบนี้ เอาส่วนขึ้นปุ๊บ แล้วเราก็งัด เนาะข้าพเจ้าจะเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่ง นี่มันจะเป็นทำนองแบบนี้ งัดขึ้นไป เพราะว่าเรา เราจะแทงเข้าไปจึ๊บ งัดขึ้นไปนี่ นี่ แล้วก็เอาขึ้น เอาขึ้นรถไถหรือว่ารถอีตอกตอกเนาะของเฮา เนาะ ເພາະວ່າແຄ່ເຮົາຊິອຸ້ມເນາະ ອຸ້ມເອົາມັນຈະຄາຍຕົນໂຕ ແລ້ວຄາຍໜ້າຄາຍຫຍັງ ກໍຄາຍຕ່າງໆ ມັນກໍເຂົ້າປາກເຂົ້າດັງເຂົ້າໜ້າຫຍັງເຮົາເນາະ ມັນກໍຍ້ອນແສງເດ້ເນາະ ຢາກມືດໆແດ່ ເອົາ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ຟັງສຽງເອົາເນາະ. ເອົາ ຮັບຊົມແລ້ວກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເນາະ ກົດ Subscribe ແຕ່ຢ່າລືມກົດກະດິ່ງເນາະ ເພາະວ່າໃນຊ່ອງ YouTube ຂອງຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ແລ້ວກໍຊ່ອງເພຈຂອງຂ້າພະເຈົ້າ ຈະມາອັບເດດເນາະ ເທັກນິກໃໝ່ໆ ຫຼືວ່າວິທີການໃໝ່ໆ ກ່ຽວກັບການລ້ຽງສັດກັບການປູກຝັງ. ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງຄ້າງແຈ້ງເຕືອນໄວ້ເນາະ ເຮົາອັບເດດຕົວໃດຈະໝູ່ເພື່ອນຈະໄດ້ເຫັນກ່ອນໝູ່ເນາະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ພາດໂອກາດນັ້ນ. ເອົາ ຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ບາຍບາຍ.